เอาวายมาเรียงกันสวยๆเต็มกราฟ 4,980 บาทแม่จ๋า ป้าเงินรางวัลก้อนโตของแท้นะพี่ๆนะสวยงามมากบอกเลย โอ้โห ดอกนี้จัดไปนะพี่ๆนะสวยๆนะจ๊ะป้า เอาเรื่องจัดไม่เคยเล่นเกมนี้เลยบอกเลยเอาเรื่องนะพี่ๆนะ เงินรางวัล super mega กันแล้วนะพี่จ๋าบวกมาเท่าไหร่เอ่ยเอานับตังค์สวยๆกันเลยแล้วกันนะ โอ้โห บวกมา 5,016 บาทนะพี่ๆจ๋า0สตังค์นะโอ้โห
เลกราบสวัสดีสวีดัดพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้จะพามาเล่นเกมสมบัติสง่างามสง่าใจนะ เป็น feel แบบสมบัติสมใจเป็นเพชรเป็นพลอยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาลุยกันเลยดีกว่าค่ะวันนี้จัดทุนมาที่ 1,000 บาทเท่านั้นพี่จ๋ามาดูกันซิจะได้สมบัติกี่ชิ้นนะมาขออนุญาตใส่ bet 10 บาทล้างเกลือกันก่อนเลยนะคะ auto แล้วก็เทอร์โบนะพี่ๆนะช่วงนี้เป็นไงกันบ้างคะเกมไหนปัวเกมไหนปังสามารถคอมเมนต์บอกน้องได้เลยนะพี่ๆจ๋าพี่ๆอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะคนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะแม่นะโอเคเปล่า อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ มาเป็นไงกันบ้างเกมนี้เคยมาเล่นกันหรือเปล่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าสัญลักษณ์ Y มา2ตัวสวยๆพร้อมตัวคูณดอกนี้คูณ3นะจ๊ะแต่ว่าไม่ไหลต่อจ้ะ feel แบบปล่อยใจเนาะ feel แบบปล่อยใจของจริงแหละ มาขออนุญาตใส่ bet 20 เลยแล้วกันนะคะโอ้โหโดด30เลยไม่ไหวนะคะขอใส่ bet 20 ก่อนเลยแล้วกันนะคะ30 รอบ auto แล้วก็น้องเทอร์โบเธอใจกันเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพี่ๆมีเกมอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ เป็นไงกันบ้างมารายงานผลหรือยังเมื่อวานได้ไปเล่นเกมใหม่ของค่าย PG หรือยังจ๊ะเมื่อวานแตกหนักจัดเต็มจริงๆนะจัดทุนเท่ากันค่ะ 1,000 บาทเท่ากันกับเกมนี้เลยพี่ๆจ๋าแต่ว่าแตกหนักจริงๆนะเป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะพี่จ๋า สัญลักษณ์ Y มา3ตัวสวยๆค่ะดอกนี้250 บาทนะ เอามาเอา scatter ค่ะมีโอกาสเข้าไหมขุมสมบัติยังไม่มานะเงินรางวัลก้อนโตก้อนแรกของเรานะคะสวยงามมากบอกมา510 บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะพี่ๆเนาะ มาไปกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะ bet 20 บาทนะยังอยู่ที่อีก20 รอบนะคะสัญลักษณ์ Y สวยๆดอกนี้66 บาทนะพี่ๆนะน้อง A ของเราอีก8 บาทนะพี่จ๋าสัญลักษณ์ Y สวยๆมาดอกนี้60 บาทสวยงามนะคะเพราะว่า bet 20 ได้60 บาทก็กำไรเนาะแม่เนาะอยากให้เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะแต่เกมนี้เป็น feel แบบเหมือนจะหลับเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนจะหลับเหมือนกันนะพี่จ๋าหลังจากจบ10 กว่ารอบนี้12 13 รอบนี้ขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกันนะคะเริ่มเห็นกำไรกันและกำไรของเราเริ่มมาแล้วนะพี่ๆนะ สัญลักษณ์ Y สวยๆจ้ะ อีก90 บาทวายมา2ตัวสวยๆจ้ะ ดอกนี้คูณ5บวกมา100 บาทสวยงามนะพี่ๆนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเด้อแม่เด้อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆเด้อโอเคปะ ดอกนี้84 บาทนะบอกโหดอกนี้250 บาทสัญลักษณ์วายสวยๆจ้ะ โอ้โหวายมา4-5ตัวดอกนี้เต็มกราฟค่ะ1,250 บาทไหลต่ออีก300นะพี่ๆนะสัญลักษณ์วายอีก2ตัวนะโอ้โหวายมารัวๆนะวันนี้นะเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะพี่ๆจ๋าถือว่าเป็น big win เลยแล้วกันนะ big win สำหรับสัญลักษณ์วายนะพี่ๆนะน้องพูดถูกไหม ถูกแหละ ถือว่าเป็น OMG ของเราเลยแล้วกันนะเงินรางวัล super mega ค่ะก้อนแรกของเราโอ้โหเต็มเหนียวนะพี่ๆนะกำไรจุกๆจริงๆนะคะสำหรับ ชื่อว่าเกมอะไรนะหนูลืม สมบัติสักอย่างนะบอกมา 2,232 บาทไม่มีสตังค์แต่ว่า มีสติด้วยเลขสวยนะคะเลข2เลข3ซื้อหวยด้วยนะซื้อหวยได้นะ อ่ะวายมาไหมไม่มานะ สวยงามค่ะสัญลักษณ์วายสวยๆของเรานะบวกมา34 บาทเป็นไงกันบ้างจ้าพี่จ๋าสำหรับเกมนี้มาน้องขออนุญาตขยับเป็นเบส30 บาทกันต่อเลยแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋ามา30 รอบ auto แล้วก็เทอร์โบนะ <coughs> ยังไออยู่เลยยังไม่หายเลย ยังไออยู่เลยจ้ายังไม่หายจากการเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเลยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเปลี่ยนโปงมานะ <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่จ๋าดูแลสุขภาพกันด้วยนะมาเป็น30 บาทนะไม่ค่อยแตกเลยอะแตกทีละ6 บาทเองสัญลักษณ์วายมาโอ้โหขนาดสัญลักษณ์วายยังแค่6 บาทพี่จ๋า สงสัยเราจะไม่ ถูกคิงกับ bet 30 บาทแล้ว <laughs> สงสัยจะต้องเป็น bet 20 บาทใช่ไหมพี่จ๋ามาไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะเหลืออีก10 กว่าหมุนนะมาอยู่ดอกนี้บวกมา63 บาทนะคะ bet 30ของเรานะสัญลักษณ์วายลงมา1ตัวไม่แตกค่ะมาประดับบารมีเฉยๆนะ อีก7รอบจ้ะเป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกับอีก7รอบที่เหลือ วายมา2ตัวสวยๆดอกนี้120 บาทจ้ะ อ่ะมา free game scatter free game เข้าหรือเปล่ายังไม่เข้านะพี่จ๋า free game ของเกมนี้3ตัวนะพี่นาจะได้เข้า free game เอ้าวายมาเรียงกันสวยๆเต็มกราฟ 4,980 บาทแม่จ๋า ปานเงินรางวัลก้อนโตของแท้นะพี่นะสวยงามมากบอกเลย โอ้โหดอกนี้จัดไปนะพี่นะสวยๆนะจ๊ะปาด เอาเรื่องจัดไม่เคยเล่นเกมนี้เลยบอกเลยเอาเรื่องนะพี่นะ เงินรางวัล super mega กันแล้วนะพี่จ๋าบวกมาเท่าไหร่เอ่ยเอานับตังค์สวยๆกันเลยแล้วกันนะ โอ้โหบวกมา 5,016 บาทนะพี่พี่จ๋า0 สตังค์นะโอ้โห สุดยอดเลยดอกนี้ถือว่าเอาอยู่เอาเรื่องจัดนะพี่พี่นะมาไปกันต่อไหมมาก่อนอนุญาตใส่ bet 100เลยแล้วกันนะคะพี่จ๋าสัก10 รอบนะ มาเริ่มแตกแล้วขอให้ไหลรัวๆแล้วกันนะ bet 100มาแล้วค่ะ ดอกแรกบวกมา70 บาทนะโอ้โหตัวคูณมานะพี่จ๋าบอกเลยดอกนี้40 บาทจ้ะ คูณ3นะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะ free game มาถ้าเข้าดอกนี้บอกเลยรวยค่ะถ้าเข้าดอกนี้รวยจริงๆนะเนื่องจากน้องใส่ bet 100นะจ๊ะพี่จ๋า bet 100ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่หรือเปล่าแตกอยู่ตัวคูณก็มาอยู่นะแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะ เป็นไงกันบ้างคะหอมปากหอมคอเนาะพี่ๆเนาะเกมนี้ ไม่มีการซื้อ free game ด้วยดิมาขออนุญาตใส่ bet 100อีกสัก10 รอบแล้วกันนะรอบสุดท้ายยังคิดว่าจะไปได้อีกอยู่นะขออนุญาตไม่เปิดเทอร์โบแล้วกันนะปล่อยไหลรัวๆแบบ feel ปล่อยใจแล้วกันนะคะโอเคไม่แตกเลยแตกมา40 บาทจ้ะคูณ2นะพี่ๆนะก็40 บาทเหมือนเดิมอ๋อมันคูณให้แล้วนี่ ดอกนี้บวกมา100 บาทสัญลักษณ์ Y ลงมาแล้วไม่แตกนะ Y ลงยังไม่แตกนะเคด้วยค่ะ Y มา2ตัวสวยๆ340 บาทนะแล้วก็ Y อีก300จ้ะ Y อีก100 บาทนะคูณ5นะพี่ๆนะถ้าไหลรัวๆนะไหลรัวๆโอ้โหดอกนี้บวกมา750 บาทนะ feel ปล่อยใจนะจ๊ะไม่ได้เปิดเทอร์โบนะพี่ๆนะ เป็นไงกันบ้างคะถือว่าสนุกสนานหอมปากหอมคอเนาะสำหรับสมบัติอะไรสักอย่างนี่แหละหนูจำไม่ได้ <laughs> วันนี้จัดทุนมาที่ 1,000 บาทนะพี่ๆนะได้กำไรมา 7,351 บาทกำไร 6,000 กว่าบาทนะคะพี่จ๋าสนุกสนานนะใช้เวลาไม่นานได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวมิวกันด้วยนะพี่ๆนะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะให้น้องเล่นเกมอะไรให้ดูหรือว่าอยากให้ VS เกมอะไรสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะพี่ๆนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายพี่ๆจ๋าคอมเมนต์ด้วยเด้อ